นอกจากต้องรีบทำให้เร็วที่สุด
ก็ถือว่าเป็นวาระเร่งด่วนแรก ๆเลยที่จะต้องรีบทำให้
แล้ว ก็ได้บอกท่านเอกนิติไปแล้วว่า ถ้ามันมีส่วนในการกระตุ้นเศรษฐกิจจริงแล้วประชาชนมีความ พึงพอใจมีความสุขที่ได้ใช้โครงการเช่นนี้จริง มันจะต้องมี3มี4มี5มี6นะครับ
3 4 5 6ยังแบบเดิมหรือต้องมีการปรับไปอีก
จุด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 ไปเรื่อยๆ infinity
โค้งสุดท้ายรอบสุดท้ายในการจ่ายเงินโครงการคนละครึ่งพลัสรับไปเลย 2,000 บาท ใครบ้างจะได้รับสิทธิ์แน่นอนค่ะ 27 กุมภาพันธ์ 2569 นี้ ถือเป็นโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินจริงๆนะคะคุณผู้ชมก่อนที่จะเดินหน้าโครงการคนละครึ่งพลัสในเฟสที่ 2 ซึ่งก็ได้รับการยืนยันจากดร.เอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแล้วทบทวนอย่างไรจ่ายเงินแบบไหนช่วยเหลืออย่างไรผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องแต่ที่แน่นอนค่ะ 27 กุมภาพันธ์นี้ 2,000 บาทโอนตรงให้กับพี่น้องประชาชนเลยใครบ้างได้รับสิทธิ์ติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามนะคะโครงการคนละครึ่งพลัสในการแจกเงินแล้วก็โอนเข้าในส่วนของบัญชีธนาคารรอบสุดท้ายในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2569 นี้นะคะสำหรับพี่น้องประชาชน 2,000 บาทใครบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามค่ะในส่วนของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในส่วนของโครงการคนละครึ่งพลัสร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการในการ upskill reskill ที่ผ่านมานะคะแล้วก็มีการจ่ายเงินไปแล้วในรอบของวันที่ 30 มกราคม 2569 ค่ะในส่วนของกลุ่มตกหล่นนะคะซึ่งกระทรวงการคลังโอนตรงให้กับพี่น้องประชาชนรัฐจ่ายทั่วประเทศ 2,000 บาทค่ะส่วนการจ่ายเงินสำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการในการ upskill reskill แล้วก็ผ่านหลักเกณฑ์เงื่อนไขในการเข้าร่วมโครงการแจกเงินโครงการคนละครึ่งในครั้งนี้ 2,000 บาทสำหรับร้านค้ารอบสุดท้ายจะเกิดขึ้นในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2569 นะคะฝากไปประชาสัมพันธ์แล้วก็เตือนพี่น้องประชาชนนะคะสำหรับร้านค้าหากพ้นกำหนด 27 กุมภาพันธ์ 2569 ร้านค้าที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะจะถูกตัดสิทธิ์แล้วก็ถือว่าไม่ประสงค์ในการรับเงินภายใต้โครงการร้านค้าในการ upskill reskill ผ่านโครงการคนละครึ่งนั่นเองค่ะเอาละค่ะนี่คือการจ่ายเงินนะคะสำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเตรียมสมุดบัญชีให้พร้อมค่ะแล้วก็ผู้ประกอบการที่ผ่านหลักเกณฑ์เงื่อนไขในการลงทะเบียน Upskill Reskill นะคะรอบสุดท้ายในการจ่ายเงินโอนซ้ำค่ะจะมีการ return จ่ายอีกรอบนะคะในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2569 นี้ร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะและนอกจากนี้นะคะในส่วนของกระทรวงการคลังมีข่าวดีมาฝากคุณผู้ชมนะคะดร.เอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านก็มีการอัปเดตในการแจกเงินโครงการคนละครึ่งพลัสพร้อมเปิดลงทะเบียนให้กับคนที่ยังคงไม่ได้รับเงินกลุ่มตกหล่นเน้นกระจายรายได้สู่ในส่วนของเศรษฐกิจฐานรากอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปติดตามคลิปเสียงค่ะ
คนละครึ่ง plus เนี่ยต้องเรียนว่าอันนี้คงต้องรอให้มีรัฐบาลเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นนโยบายใหม่ แต่สิ่งหนึ่งที่ใช้โอกาสช่วงนี้ความต่อเนื่องเนี่ยเราก็ในช่วงที่ผ่านมาการที่ผมลงพื้นที่ได้เจอกับคนเนี่ยเราได้ เห็นจุดต่างๆที่เราสามารถพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของทักษะ ต้องบอกว่าคนละครึ่ง plus คราวที่แล้วเนี่ยเราได้เพิ่มทักษะให้ชาวบ้านที่ขายของได้ไปเป็นตัวอย่างประมาณ 100,000 รายที่เขาสามารถได้รายได้เพิ่มขึ้นอย่างโดยเฉลี่ยเคยขายได้10,000ก็มาขายได้ 50,000 ประมาณ 5 เท่าวันนี้จะทำให้การพัฒนาทักษะตรงนี้ผ่านโครงการคนละครึ่ง plus ให้มันขยายวงกว้างได้อย่างไรก็คงยังมีเวลาระหว่างที่รัฐบาล ที่ รอให้ชัดเจนก่อนนะครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ
คนละครึ่งพัดนี่คือยังได้ทุกคนไหม
Restart เลย
คือคนละครึ่ง plus เนี่ยก็ต้องรอรัฐบาลใหม่ได้เมื่อไหร่นะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งในนโยบายที่สำคัญก็วันนี้มีเวลาก็จะพยายามจะออกแบบครั้งที่แล้วคนละครึ่ง plus เนี่ยมีเวลาไม่ถึงเดือนในการขับเคลื่อนเริ่ม ทำงาน30กันยายนปีที่แล้วคนละครึ่ง plus ออกได้วันที่29ตุลาคม นะครับแต่วันนี้เนี่ย ผมก็จะเตรียมพร้อมไว้ทุกอย่างพอรัฐบาลเรียบร้อยเราจะได้สามารถขับเคลื่อนได้เร็วนะครับก็ตั้งใจว่าจะช่วยขับเคลื่อนแต่ก็อยากจะเน้นในเรื่องของการพัฒนาทักษะด้วย
ถ้าคนละครึ่งพลัส งบประมาณจะมาจากตรงไหนบ้างฮะถ้า
ก็ขึ้นอยู่ว่าออกได้เมื่อไหร่
เริ่ม
ก็ถ้า ตั้งรัฐบาลได้เร็วนะครับก็คงต้องใช้งบกลางในปีนี้
งบกลางปี 6 6 6 6 9
ที่ปีนี้ ปี 69ครับแต่ว่าก็ถ้าช้าก็อาจจะต้องไปขยับไปปี70ด้วยหรืออาจจะต้องมี2ขยับ
9
อันนี้คือนับใหม่เลยนะพี่
อันนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ทางการเมืองแต่มีแน่ครับ
นับใหม่ทีละคนเลย
แล้วเราจะเน้นเรื่องการเพิ่มทักษะเพราะว่าเราอยากให้ ชาวบ้านเนี่ยเขามีทักษะให้เบ็ดเขาไปตกปลา นะครับก็มากกว่า
แต่เพิ่มทัก ษะมันเป็นด้านร้านค้าฮะแต่ในด้านคนด้านประชา
ใช่ครับ ด้านคนด้วยประชาชนจะพยายามเดี๋ยวจะกำลังออกแบบให้เรื่องเอา
ด้าน
AI มาใช้ด้วยครับกำลังออกแบบอยู่ครับ
อะไร
ให้คนใช้เงินนี่ได้ทำ
ใช่ครับใช่ครับกำลังออกแบบอยู่
แล้วยังได้เยอะเหมือนเดิมไหมฮะได้ทุกคนเหมือนเดิมไหม
ก็เดี๋ยวอันนี้นโยบายใหม่คงต้องรอรัฐบาลใหม่นะครับแต่ว่าอันนี้เรามีต้นแบบเรามีวิธีคิดเรามีวิธีทำใหม่อยู่แล้วนะครับก็หวังว่าจะช่วยทำให้ กระตุ้นสั้น แล้วได้ผลยาวด้วย
แต่ว่า
และที่สำคัญกระจายตัว
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้นาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ